ไพรและก็ท่านนายกอบจ เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ บั้งไฟล้าน18บั้งบั้งไฟแสน262บั้งบั้งไฟ56,000บั้งบั้งไฟ10,776บั้ง รวมทั้งหมด 1,664 บั้งนะครับ เป็นยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน ดร.สุทินคลังแสงนะครับ เปิดจุดบั้งไฟ10ล้านนะครับของพระท่านรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพรครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองพนมไพร ท่าน ผู้บริหาร ระดับจังหวัดอำเภอทุกท่าน และพี่น้องญาติมิตรเจ้าอำเภอพนมไพร พี่น้อง แฟนบั้งไฟ ทุกสารทิศ พี่น้องชาวอีสานทุกคนครับ ผมต้องกราบเรียนพี่น้องว่า มาเมื่อนี้ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็อ่อนซ่อน ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของ พี่น้องชาวพนมไพร และบ่แม่นยิ่งใหญ่เฉพาะพี่น้องพนมไพร ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของคนอีสาน คือวัฒนธรรม หรือมรดกของคนอีสาน นั่นก็คือบั้งไฟ กราบเรียนพี่น้องว่า ในบรรดา วัฒนธรรมหรือว่ามรดก ของบรรพบุรุษที่ตกทอดมาหาคนอีสานเนี่ย หลายแนว ก็ได้เสื่อม ได้มาไล่ได้ลืมไป ผมก็เงืด คือบั้งไฟ ม่วนไปนามักไปนาเนาะแม่นบ่ครับ ไปบั้งไฟบ้านใดก็เห็นพี่น้องอีสานบ้านเฮาหลายทุกหม่อง แต่ว่า ตะกี้บ่เคยคิดว่าพนมไพรสิใหญ่ปานนี้ เป็นเด็กน้อยได้ยินว่าคนบ้านผมว่า ไปซื้อบั้งไฟพนมไพร อันนี้บั้งไฟพนมไพรอันนี้บั้งไฟยโสกันไปแข่งกันผู้เชียงยืน แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดหม่อง มากับส่วนหนึ่งคือ พี่น้องพนมไพร ไปเป็นใหญ่อยู่บ้านผม คือในอำเภอพนมไพร ในอำเภอสันติ ผมกับพนมของเฮานี่ยืนอยู่กับผมนี่แหละ คนบ้านพนมไพรจะไปเป็นนายอำเภอบ้านผม ปรบมือให้ดังๆให้กับคนบ้านเฮา เราคนพนมไพรใหญ่อีกหลาย อีกคนหนึ่งไปอยู่น้ำกัน ก็ไปเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ คือรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร ก็ไปเหตุการณ์เมืองน้ำกัน ท่านสสนิสิตก็เป็นบอกง่ายๆว่าเป็นสหายทางการเมือง เป็นพี่ชาย กับฝากฝังกันส่งเสริมกันโด่งดัง ได้เห็นคนใหญ่แล้วมื้อนี้มาเห็นบั้งไฟใหญ่พนมไพร ต้องขอชื่นชมขอ อ่อนซ้อนน้ำหลายๆถามไทยแล้วว่าเฮ็ดมาโดนเนาะแม่นบอกครับเป็นประเพณีโบราณมา ใหญ่ทุกปี ปีนี้กันใหญ่ครับ กันเป็นฝนบ่ลงปีนี้เพิ่นว่าคนสิเต็มทุ่งนาแม่นบ่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องตบมือดังๆให้ความยิ่งใหญ่ของเจ้าของ
เสียงตบมือดังๆด้วยครับ
แล้วก็ข้อสำคัญ ที่มีมือนี้ได้ สืบสานมาได้ ให้พี่น้องปรบมือกับบรรพบุรุษผู้สืบทอดกันมาดังๆครับ
ตบมือให้บรรพบุรุษแล้วท่านสุทินบอกแล้วแวะสุดชวนจะบาทนะครับ
และบาดนี้ปีนี้ ใหญ่ได้ดังได้ พี่น้องต้องปรบมือกับนายกเทศมนตรีคนใหม่ของเราครับดังๆครับ
สวดให้นายกเทศมนตรีคนใหม่ของเราด้วยครับสวดจะบาทนะ
แล้วก็ขอ ขอบคุณแทนพี่น้องไปหาท่านนายอำเภอไปหาท่านผู้ว่า ไปหาท่านผู้การตำรวจ ไปหาวัฒนธรรมจังหวัด ไปหาทุกฝ่ายครับที่มีส่วนสนับสนุนให้เกิดงานปีนี้ เอาละ ก็ฮอดเวลาสำคัญ จะได้เบิ่งบั้งไฟใหญ่ ปีนี้ได้ยินว่าบั้งไฟท่านมนตรีจิราพร ก็มา นี่อยู่ทางหน้าเนาะบั้งไฟนายกอบจก็มา เอาละครับให้พี่น้องได้เฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ให้ปลื้มอกปลื้มใจ ให้อ่อนซ่อนเจ้าของอ่อนซ่อนอีสานอ่อนซ่อนคนบ้านเฮาแล้วบุญแล้วให้พี่น้อง มีความสุข หักแพงกุ้มอกกุ้มใจ ทำมาหากินราบรื่นเรียบร้อย ฟ้าฝนดีให้โชคให้หมานให้โชคเข้าคางทางเล่าเอ็นคางกันทุกคนเอาละบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องร่วมกันครับจุดบั้งไฟ ยิ่งใหญ่บั้งไฟ10 ล้านเนาะของท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับเสียงสดๆให้ รัฐ
วัน
อดีตท่านรัฐมนตรี กลาโหมเนี่ยท่านสุทินคลังแสงอ้ายใหญ่อ้ายเอ้ย
สวัสดีครับ
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองครับ
บัดนี้ผู้ข้าขอย่อนอ องค์เอกสาพนังอยู่ กับทั้งคุณไตรลักษณ์หน่วยสามผู้นำลง ทั้งคุณศีลคุณธรรม และทั้งคุณภูมิคุณกลางธรณีเจ้าที่เหนือในวาระนี้ขอเอาเสียงผู้ข้า มาย่อนอมัสกา เนื่องในวาระท่านผู้เป็นรัฐมนตรีคุณจิราพรสินธุไพ พร้อมด้วยคุณชยาภาผู้ที่เป็นสสผู้ประธานในงานนี้เพิ่นนั้นมีใจน้อม ศรัทธาองค์มหาธาตุแนวที่ขาดบ่ได้บั้งไฟล้านเงินถวาย ปรารถนาว่าอยากพ้นสิ่งให้ ปราศจากโพยภัยความจังไรอัปปีสิ่งบ่ดีอย่ามาใกล้ วอนท่านดลบันดาลให้สิ้นทุกภัย ได้พ้นผ่าน อันตรายรอบด้านให้ไทยบ้านได้เพิ่งเย็น ศักดินาให้ไต้เต้นหน้าที่ทวีคูณ มีคนหนุนคนสู้ ให้สู้หมายวันไหลฟ้าให้เป็นสีเป็นหน้าหูตาประชาราชให้สมปรารถมาคงหูฟ้าได้เปิ
เพื่อความเคารพนะครับตอนนี้ให้ถอยออกนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ดทาง
รักษาตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้
ศิลทุภัยให้เจิดจ้างามสง่าในตาคน
ขอบคุณครับ
ให้สมบูรณ์พูนผลให้เราชนให้ย่อยองอาจารย์รองให้เตรียมพร้อมเอาบั้งไฟ ประจำที่ณโอกาสบัดนี้ณโอกาสบัดนี้ให้สับ กระดวน บริบูรณ์ดังล้วน จักแสงสีแวว ไปเด้อ ลา
ระวังนะครับผู้นี่ลงให้หมดนะ
พญาแถนเพิ่นรอ ให้ไปสู่ฟ้าฟ้าพญานาคเป็นผู้ดาว
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณ
ไปติดยาวไปแม่คนไปถึงห่างถึงเล่า ยังเอาของตก เทศบาลสังขาร เจ้า มาเด้อน้อง
ตกลง บั้งไฟ10ล้านนะครับรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร นะครับ ขอบคุณนะครับ
เสียบอลตบมืออยู่ตลอดอยู่บ่
สวดๆนะครับสวดๆร่วมยินดีช่วยกันนะครับ
ครับผมนี่คือบั้งไฟ10ล้านบั้งแรกนะครับ ในงานประจำปี 2568 ของอำเภอพนมไพรโดยท่านสสจิราพรสินธุไพรนะครับ
หมอลำแจงมาผ้า แม่มาได้ใช้กันแล้วม้วนม้วน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้นำบั้งไฟนะครับ10ล้านมาจุดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทแล้วก็ให้กับพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาชมมาดูนะครับในการจุดบั้งไฟ10ล้านในครั้งนี้ครับ